อยู่ใต้อ่างน้ำ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นแชทรับอยู่
เมียที่หลังบ่ที่หลังบ่ต้องหยุมหัวเจ้าของก็ได้
เออ
เออ
ยุ้มยัง
ยังไง
โทรมาบอกคอยไปหยุม
โทษอย่างไรพูดนั่นก็อยู่ในห้องน้ำพุ่นเนาะ
อธิบายแน่ยังผู้เสือ
ว่า อหย่าง
ผู้เสืออย่างมัน
มันเป็นบ้าบอกไปทัวร์ซื้อนี่ล่ะ
ผู้เซยเด้ยาหนูว่าผู้เซยเด้
ผู้ผู้เซยส้มซ้อน
ผู้เสย
น้องหลาครับเอ้ย
อ๋อผู้
ผู้เสย
อ๋อผู้ช่วยส้มซอน
ผู้เซยส้มซ้อน โอ้ โอ้ยบึกตายเมงเถอะเนาะ
ให้ถามเนี่ย
ว่า
ความหลักเป็นยังไงยังดูดีอยู่บ่เจ้าคือจอยลงซะดิ
บ่จอยลงจังได
เฮ้
เราคิดหลายคือหยังนี่
คิดหลายน้ำหยัง
คิดน้ำหนีน้ำสิน
โอ้ว่ามันคิดน้ำคูน้ำซ่อนสันดิ
ที่ตั้งใจมาหาบอสโจมือนี่บ่มีหยังได้นี่
เป็นยังล่ะ
เออ
ค่าโตกับว่าเอา
มาหยัง
ฮะ
มาหยังสัน
ว่าสิมาขอยืมเงินเล่า
โอ้
ซุ่มคณะไหนมีเงินหลายๆก็มายืมในเด้อ
เดี๋ยว
เออ
ยืมเพื่อนแน่ได้บ่
อะ
เอา
ยืมเพื่อนแน่ได้บ่
ยุนี่ยังได้ยืมอยู่บ่
เอา
อันว่าไข่อ้อร้อยล้านนี่ก็เลยมาสันบ่เดี๋ยวนี้
แมนครับแมน
ได้ยินข่าวว่าค่ายอ่อลอยล้าน
เออ
ครับ
ก็เลยอยากมาสดี
ตอนนี้ยังฉายอยู่ได้พี
แต่ว่าตอนนี้กูง่วงกูยางมาอย่างสดีกูว่าน่ายางมาเลย
โอ้
ยังมาเอิ้นแขกค่ะบอสเอิ้นแน่มันหยัง
เออ
เจ้
เอิ้นแขกเขา
เอิ้นแขกให้แน่ย่ามข่อยไปหาเจ้าเนี่ยคือบังคับข่อยคักบังคับข่อยแน่แท้
เอิ้นแขกบอก
เออ
ให้เอิ้นแบบไหน
เอิ้นแบบไหนเจ้าถนัดแบบไหนเอาเลย
แขกค่ะ
โอ้ย
ไม่หรอก
ไอ้เฮ็ดอันไม่เนี่ยเถอะ
อย่าว่าแขกขาทอไม่ใช่อีแม่ข่อยกำลังจำเนื้อกินอยู่แล้วเลยสิหากออก
เราเบิ่งหือขาคือไม่ต้องให้บอกหอยขั้น
เออ
เอาไหมแขกขา
เอากะว่าแขกขากะว่าเอิ้นแขกเนาะ
เออบักลาขอบคุณด้วย
บอกละครับ
บักลาครับ
อันศิลปินของข่อยมันมันยืนผีสลาว่ามันจะสิเห็น มาไม่อยู่กำแพงมามาอยู่ข้างหลังพี่มะเออ
นั่นล่ะ เออเออแท็กซี่มันได้ไหมเนาะ
เออเนี่ย
อีหยังมันเอาตอนตอนเท่าเท่ามัน
สกายชายแท้ห้าหก
ยังก่อน
อี
สกายชายแท้ห้าหก
อียังหาหก
น้ำหนักเขาน้ำหนักเขา นี่
ไออีกละ
แขกหลอด บ่แม่นบ่
พอแพ้
มันว่ามันคือครับ
มีสองตู้ลำโพงอยู่
ลูกซ้าย
โอ้ตอนนี้เพื่อนเป็นผู้บริหารวงลักสาวหน่อยและเพื่อนโชว์
น้องก็ ครับเตง
โอ้ย
อันนี้น้อง
อันนี้ลูกๆเจ้าตีนี่
แมน
เออโอ้ยเป็นตะเบิงเว้ย
อันนี้ น้องกล้องสามสิบแปดนัดยาง
เนาะ
ว่าคือเนาะ
สู
น้องขวัญชยาโอ้ยว่าแม่ชยาคุณขวัญยังก่อนเหรอ
อิทธิชัย
โอ้ย
อืม
ยังอีกแล้ว
โอ้อิทธิกร
เออ
อิทธิกร
มึงไปเอาใช่มาแต่ใส่
ของปามี่
เออนี่แหละมิตรพุทธอแต่แอดได้นี่
เออนั่นแหละกับตะออแต่อยู่
เออ
ของมุเจ้าคือเป็นตะเบิงแท้
เออ
ของข่อยคือเป็นตะขี้เดียด
มื่อนี่มาน้ำอยู่บ่
จังได
คือไอ้ทอ
เออคือเป่าคักแต่นออยู่นอเออ
อื ม ตะคีเดียดตะคีเดียด
เออ
เศร้าเขามาขึ้นนี่บุบปับบุบปับ
นาน
เอาเวลาคนเมาอ่ะเขา
กะเมาสุมือโพดกะสิเมาสุมือโพดเศร้าเขาสุมือ
เศร้าไปเศร้ามาแม่มือหนึ่
เออ
แต่ว่าเขาก็เงินอยู่ดอกบ่มื่นหูมื่นตา
ไปทางไหน
เศร้าไปเศร้ามาบักอันนั้นลุกออกเปิดเศร้าไปเศร้ามาว่าคือสู่มือแท้ว่าสันว่า
เออ ไว้
บัดนี้งวกไปเห็นเขา
ผู้ใดบ่นี่
กำนันแท้
มีบ่มีบ่
ผมพ่อใดปะคะ
ได้อยู่ครับ
เออ
บักลามากินข้าวแซ่บแถมบอสโจเลี้ยงดีแท้ลูกโอ้คักแต่ว่า
ปกติก็กินข้าวจานหนึ่งครับผม
เออ
จานเดียว
มื้อนี้มาจักจาน
จานดาวเทียมครับผม
โอ้ย
อืม
ก็จะไปกินสูงแท้
กินสูงเขาเอิ้นว่าขนาดจากขนาดจานไม่ได้กินสูงได้เดียวเนี่ย
ขอนึกว่าไปกินจานดาวเทียม
อันนั้นเอกกับนักเอกก็มันนี่นะ
เอออย่าสูนเถอะเขาเป็นพิธีกร
สีเบ้าอีกโดนบ่
เป็นอย่าง
ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนข้อแห้ง
เชิญที่บูธ
แม่ พออยากไปกินน้ำน้ำเจ้า
เดี๋ยว
ฟังก่อนนะเตง
อยากฮะ
โอ้โอ้ยเชิญที่บูธกิจกรรมนะเตง ตายบอกเอาไปแล้ว โอ้ยพญายนก เชิญที่บูธกิจกรรมนะครับเตง
เอาคือมีบุญกิจกรรม
มีบูธไม่ยังอีก
ตบปากตามอายุเด้พญายนกจังไหนเจ้าเอิญเดแต่พญายนก
เต
คอยเจ้าเอิญบักนก
โอ
อ่าฮะ
เอาไหม
เออเอาไหมเอาห้าสี่สามสองหนึ่ง
หญิง หญิงนก
เหรอ
เจอกันที่บูธกิจกรรมนะครับเตง
เออเป็นตะมวนเนาะมาหาผ้าเหรียญผ้าเบาข้างไหล
เราเฮ็ดจังสัน
แล้วมันในคุ้มสิเหรียญยังถามดูเอา
เอาในกลุ่มมาเห็นหยังเลย
เฮ็ดยัง
ออกมายืนสวัสดีแล้วก็แล้วเลี้ยวว่าพี่ยังไงพี่น้องได้เบิ่งได้เลยนี่ นี่คือสิ่งที่จะทำให้นำเสนอ
เอาบ่มีหยังที่ให้พี่น้องได้เสือกคือเมื่อคืนบ่
โอ
ตัวข่อย้ไล่เมื่อคืนตัวข่อยพี่น้องเสือกเด้
ฮะ
ให้พี่น้องเสือก
เสือกไปแล้วได้
ใครอยากดูต้องเสียค่าเสือกเมื่อคืน
เออ นี่เด็กก็ยังจะต้องเสียนี่ร้อยสามสิบเก้าบาทนี่
แต่ถ้าใครอยากมีแหงก็เสียค่าเสียง
เอาไหมตั้งใจไหม
เออเอาไป
เหรียญไหม
เออ
เออหนึ่งสองอึ๊บ
อ่าลบทิ้งนะครับมุกนี้ลบทิ้งลบทิ้ง
อ่า เริ่มไหมเริ่มไหม
เริ่มใหม่นะครับอ่ะต่อกล้องครับเริ่มใหม่อ่ะเริ่มเริ่มใหม่นะครับ
ห้า สี่สามสอง action
พี่น้องครับขอเรียนเชิญพี่น้องเขากุ้มปิดน้ำกันด้วยครับเด้อมื้อนี้ร้อยสามสิบเก้าบาทราคาบ่แพงนะครับมามีแห้งมามวนมายินน้ำกันทีมงานสาวหน่อยเพจบานเพลงพร้อมกับอ่าลูกหลาจากเสียงวิหก
เพิ่นเป็นตะลุลาพี่น้องจะมาลุลาตอนนี้นะเออเอาออกไปออกไปเอง
เออพี่น้อง
เออ
ขอเชิญพี่น้อง
เออ
มาชมน้ำกัน
เออ
บอกเลยสุดยอด
เออ
มวนแน่นอน
เออ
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 ยอมอย่างแม่
พูดว่า
พูดแม่ประเทศงานแสบอยู่แม่
ไม่เอาไปนกได้นกเข้าไปเนี่ย
เออพอกันพี่น้อง
ขอบคุณศิลปินรับเชิญของเรานะครับขอบคุณบอลขอบคุณน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับเอาเดินเข้ามาดี
ก่อนอื่นก่อนไก่ครับพี่น้องครับก็ต้องสวัสดีพี่น้องชาวกลุ่มเปิดทั้งชาว
เดี๋ยวพวกนี้เขาคนที่หู
เราได้ผิดดิ
เออธรรมดานี่
สวัสดีพี่น้องปายสุขุมสุขครับสวัสดีพี่น้องทางกลุ่มเปิดไม่ว่าจะเป็นทาง
เออ เออ
YouTube ไม่ว่าจะเป็นทาง ฟ้านะครับผมพี่น้องครับ
ครับ
เหลืออีกไม่กี่วินาทีครับ
อร่อยอ่ะ
ครับ
ท่านจะพบกับความยิ่งใหญ่อลังการครับ ทุกท่านครับ การซื้อบัตรง่ายๆครับทักเข้าไปในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับทักเข้าไปได้แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วจะมีนะครับผมทางด้านข้อความนะครับผมนะครับโอนอ่าส่งสลิปเงินไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวที่งานที่ส่งขอความกลับทบเข้าไปเพราะในกลุ่มปิดได้เลย
โอเค
นะครับผมกติกาง่าย
เอาเป็นว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท อ่าโอนแล้วก็ส่งสลิปขึ้นมานะครับเดี๋ยวแอดมินจะติดข้อมูล
ๆแมนครับผม
เอาตอนนี้สิมอบความมวลซืนให้พี่น้องฟังสากรเดี๋ยวสิขอลองก่อนเลยละกันครับพี่เดี๋ยวจับคู่กันเลยนะเองคนละเพลงสองคนสามคนต่อหนึ่งเพลงเลยช่วงนี้
อ่ะนะครับผม
อาจารย์ครับขอปลายฟ้าให้แค่บาทแน่ ว่า
อย่าลืมนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นครับส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับในช่วงแรกกับผมได้หนุ่มผู้นำทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาเนื้อแท้เนาะ น้ำแจ่วอยู่ไหนอ่ะ
พระเอกหนุ่มเสียงเจอจากวัดจินรนท์ครับ
พ่อมาเหมือนเนี่ย
แจ่ว
พระเอก
แรง Happy Birthday นะ Happy Birthday นะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆ มีเมียจาก คนเดียว โอเค
ว่าแม่สามคนดิ
สามตัน
สามสิบ
โอ้โห
เอาเป็นอะไรเนื้อเนี่ยกาซิมบ่นี่เฮา กาซิมบ่
กินอยู่นะหนูกินอยู่นะ